มาไอ้หนึ่งหนึ่งยินไผ่แพ้หน้าดำลองเบิ้งไอชิชนะมาเมื่อจิโกโหัวล้นมาถามใส่เดียวยินน้ำค่อยไผ่แพ้หน้าดำกลับมาเบิ้งน้ำกันกเาะว่าเกมนี้จิโกเส,สียเอาค่อยลงเลยบอลสำหรับไคอยากเจอเนาะก็ส่งคลิปมาท่าได้เลยขอแบบตึงๆนะกลับมาเบิ้งฝีมือจิโกโบ,บ้านน,น้าเนาะที่ตึงเทาไหร่หะเข้ามากับสามหินล้วล้ใส่กันเลยเอาเวลสองสลัดสลัด,ลดทุยสลัดเนาะ แล้วก็มัดฟาดไปอีกบ้านหนึงหน้าป้อมเคลียรรับโูกโง่โอ้โหตัดภาพมาจากวานนี้ค่อยลัดชิพอยู่ป้อมกลางเราตัดเข้ามาเราเล้วซีค่อยฟาดก็ขู่ไอ้คนฟาดใหเปิดแล้วไปตีคังไว้เราสไลด์เข้ามาจากวานนี้ทุบไปแตกหน้าป้อมโอ้โหเรียบร้อยซ้ำซุกซุเลยเป็นหญิงเด็กจิโก้ตึงๆเน่ยแม่ตัดภาพมาจากวานนี้โบลลมยาวเราเปิดตีคังไว้เลยไม่ชีวิเศษจิโก้เฮ้ยสไลด์ลัดไว้จากวานนี้เราฟาดไปทุบๆๆแตก ก่อนนามาอยู่ด guru. ีต่อต่อสู่แล้วสู่เนี่ยแม่เ้ยอาไอ้สายเข้าขังก้าวป้อมเลจังหวะนี้มันขังไว้ก่อนเราสไว้เอาโอ้โหเขังเอาหอยฟ้าเลยจังหวะนี้เราเปิดเป็นขังไว้ยางเข้ามาประสิทธิ์เราสร้างมีมขังไว้สไลด์สั้นเข้ามาจังหวะฟาดปรับแตกไปหน้าป้อมมาโอ้โหดีเดียมโอยโหนี่ขังต่อส si> okay. ู่แล้วตอนนี้ตึงๆนี่ไม่น้องซ้ายอ่ะไปลุยกันต่อเนาะตาพามันจังหวะนี้ยินแรงเข้าป้อมค่อยบ้ให้นี่เนาะเข้ามาขังไว้ในป้อมเลยนี มาดูบอลฟาดมาหน,นึ่งโศกมาแล้วสไลด์ลัดมาเาฟาดเป็ุ่ตับแตกไปหน้าป้อมานานอีกแล้วเนาะหนึ่ง้อมเลยเฮ้ยที่อ่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่สี่ต่อศูนย์เนาะเหลือคิวเดียวเท่านั้นมาไปกันต่อเนาะคิวสุสดทด้ายเข้ามาในป้อมจังหวะนี้รองฐานสี่กันเนสามสองหน,นึ่งตูนสไลด์เข้ามาสามเราฟาดไปก้นบ้าดหนึ่งเปิดอัปปีขัง,ขงไว้อยู่มาโซบอลนี่เออยังบุยอมีเงี้ชิดหนีสไลด์เข้ามาจังหวะนี้เรียบร้อยไปคาป้อมเนาะตามจบในป้อมเลย อ่ะเกมนี้ก็จบไปแบบฮ่าสูนอ้ยที่โกโบตึงเลยเอาขายเครื่องออกหมดเลยได้นี่กูบอลลี่เลยได้เฮ้กูขายเครื่องออกหมดเลยได้เฮ้กูบอลลี่เลยได้มึงส่วนกลับมาขึ้นในคลิปกูบบไล่ได้เฮะนะตว่าจบเกมไปเนาะมันก็ตรงคลิปมาตามสัญญาเนาะใครสนใจเตือนเกมลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยเนาะมีหลากหลายเกมให้เลือกและราคากับโคตรถูกตามสัญญาเนาะโอ้แพ้หน้าดัมโอ้เห็ดกระขักโอ้ย่าฮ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 ่า มีแคืน <susur> <susur>